อะไรอ่ะ
โอ้ยเหนื่อย
ใต้ตีนพี่ใต้ตีน
เอาแล้วไปได้ดิ
สลิสติก
โอ้โห
โอ้โหไอ้เหี้ย
โอ้โห
ไม่อยากไปขับรถอย่างเงี้ยใคร
ไอ้ดูชื่อบริษัทอะไร
นะ
Smooth Move
โอ้โห smooth move
สมูทไหม ล่ะ
Your stuff was broken when we found it ไอ้เหี้ย
แค่นาที40ไป
การันตีไง <laughs> เจอกูเมื่อไหร่ของพังทันที
ไอ้เหี้ย น่าจะวะ
<laughs>
อุ๊ย เอ
เออ
ไม่ลื่นก็หนืดแต่ดำๆอ่ะ
เต้นยังไงวะ
เยี่ยมแยะเนี่ย
เห็นแล้วใช่ไหม เห็นแล้วใช่ไหม ที่นอนที่นอน ที่นอนเพื่อนที่นอนเพื่อนสไลด์
ไอ้เหี้ยแกะ
ลื่น เพื่อนเพื่อนมันลื่น
เพื่อน เพื่อน
เพื่อนเพื่อนมึงอยู่ไหนอะมึงตัวไหนเนี่ยเพื่อนเพื่อนมึงตัวไหนเนี่ย
นี่ไง ตัวเขียวตัวเขียว สีเขียว
ไอ้เหี้ย เพื่อนมา
เพื่อนนี่ได้ มาเพื่อนโยน
แกะ
หนึ่ง
โอ้ย
หนึ่ง
สอง
กระตุกอีกแล้วครับท่าน
เดี๋ยวกูต้องขนแกะด้วยเหรอเนี่ย
เอา
เพื่อน หนึ
มานี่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 แกะมานี่แกะมานี่
่ง ไหว
ที่นอนเพื่อนที่นอน
พี่เพิ่ง ค่อยค่อยนี่ค่อยจับแกะ แล้วมันหนี
เอานะหนึ่งสองไป
หนึ่งสองไปหวยไอ้ที่เราแม่งเซียนเหรอเพื่อน
ไป เออนั่นดิ
โอ้ยกระตุกอ่ะกูกระตุกอ่ะ
เราแม่ง เราแม่งก๊อตเหรอเพื่อน
มาเพื่อน
มาเพื่อน
เพื่อน
หนึ่งสองไป
โอ้ยหนึ่งนะกระตุก
สวยสวย วิ่งวิ่ง
วิ่งด้วยวะเพื่อนสองคน
วิ่งวิ่ง คนสองคนสองคน
เอานะ
เพื่อนดึงปลั๊กก่อนเพื่อนเพื่อนดึง
อ๋อโอเคโอเค
อย่าหลังแทบหัก
หนึ่ง
ว้าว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 
สาม
ไอ้เหี้ยเราแม่งก๊อตเหรอเพื่อน
สวย เอาวะ
อะไรอีกอะไรโต๊ะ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 
เอาล้ม
ข้าวเพื่อน
ไอ้เหี้ย
เออเพื่อนทับคอกู
เพื่อนติดแขนกู
เพื่อน เพื่อน
เพื่อนอย่าเอียงอย่าเอียง
เพื่อน ไอ้สัตว์
เพื่อนเพื่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็น
ประตูหน้าเหอะประตูหน้า
ได้ได้
ประตูหน้าเหอะเออ
ได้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 
เออเพื่อนมันครับเออเพื่อน
ขยับดิ
โอเค
เออ
ขยับขยับ
โอเคโอเคสวยสวย
เออ
ขยับขยับ
สวยสวยสวยโยนออกมาเลยเออโยนออกมาเลย
เออ
สวยไปเพื่อนให้เขาจัด
อ้าย
โอเค
เพื่อนตู้เย็นตู้เย็นไม่เห็นเป็นไรเร็วๆ
ไป เพื่อน
ติด
อ่า
ไหนเพื่อนอีกหน่อยดิเพื่อน
เราหนึ่ง
โอเค
เออไว้นี่แหละ
อุ้ยอุ้ย
โอเค
เรียกทีวีแม่งโดดไม่ได้วะ
ใช่ใช่
อันนี้อันนี้
มันพังเฮ้ยเพื่อนโอ้โหเดินยังไงให้ร่วมรูปหมดเนี่ย
อุ้ย ตู้โชว์เพื่อนตู้
อืม
โอ้ยสองคนเหรอผู้โชว์ห้ามแตกนะห้ามแตกนะ
โชว์อ่ะ
ห้ามแตกนะ
โชว์ได้เราจะทำ challenge กันเพื่อนเราต้องขนไปแบบระวังนะเพื่อน
ได้ได้ ไปเพื่อนไป
เราต้องระวัง
ไปอุ้ยมีคนตก
นะอย่า
มีคนตกมีคนจะทรยศว่ะ
เราต้องระวัง ค่อยๆค่อยๆเพื่อนค่อยๆเพื่อน
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ค่อยๆเพื่อนค่อยๆ
ใจเย็น
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเพื่อน
ใจเย็นเพื่อน
สวยเพื่อน
เราตามขึ้นรถเฮ้ยรถ
สวย สวยว้าวก็คือ
โอ้
อีเหี้ยมึงก็บอกกูด้วย
เพื่อน เพื่อนรถมาอีกแล้วอย่าเพิ่งข้าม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 
นี่จุกรถ
ไปเพื่อนไปไปไอ้ยีพัมเมลนี่หว่า
ไป
ชิดมุมชิดมุมชิดมุมเพื่อนออกไปออกไปออกจากเกมไป
เดี๋ยวมึงดันมาเอามาดันไม่สุดดิให้มันสุดมุมดิ
ได้ได้ได้
เออ
ดัน
พี่ตั้มช่วยหน่อยพี่
โอเค
ได้แป๊บนึง
แค่นี้แหละเอาแค่นี้
มา โยนโยนโยนขึ้นรถเร็วๆรถมาโยนขึ้นรถโยนขึ้นรถเร็วๆเร็วๆเร็ว กูหลบได้
เอ้าทำไมมันอยู่ตรงนี้เนี่ย
ไอ้บีตายโดนรถชน
ไม่โดน
รถของโดนรถชน ไปเพื่อน
ไปเพื่อน
เฮ้ยกระตุก
ไป
เอาทำไมโต๊ะอันนี้กูขนไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ไป มีคน โดนรถชนเพื่อน
เพื่อนมันหนีบแขนกู
ไปเพื่อนออกสวย
กระตุก กระตุก
ทีวีอ่ะ
สวย
ว่าเราเอา
เพื่อนกูติดตู้เย็นเพื่อนกูติดตู้เย็น ไปเพื่อนไป
เพื่อนเอา
ไปไปเพื่อน
ขวาง ออก
ไปเพื่อนไปเพื่อน
แค่บีมันตบกูไง สัตว์
กระตุก
วางสวย
กระตุกคน
อย่าลา
เฮ้ย
เอาต่อไปก่อนเพื่อน
ไปเพื่อน
พี่ต้อม
ฮะ
เราเผ่าพันธุ์เดียวกัน
อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึง
ได้ได้ได้
เพื่อนได้
โดดเพื่อน
เจออยู่จุ๊บ
เฮ้ยกูรอดกูรอดกูรอดอยู่กูรอดกูรอมึงอยู่เพื่อน
มา ไปเลย
ฮะ
ใจเย็น
มึงก็ตายไอ้เหี้ย
อ้าวเหรอ
กูเนี่ยเหรอ
ไอ้ สีตัวเดียว
เหี้ยอะไรเนี่ย เหี้ยอะไรเนี่ย
เพื่อน
นะโมนะโมนะโม
โยนขึ้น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 
เพื่อนมันติดน้ำมันน่ะดึงออกไม่ได้
เดี๋ยว ได้เพื่อนโดดเพื่อนโดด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 
โอเคสวยข้ามไปก่อน
ข้ามมาก่อนข้ามมาก่อนข้ามเพื่อน เพื่อน ไอ้ตัว
ทางนี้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 
สี
ไป
เดียวกันน่ะสีเขียวตัว สวยสวย
สวยสวยสวย
สวยสวยสวย
ขึ้นมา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 
ทำไมพี่ไม่จำหมวกอะไร
จะตกเรื่องเชี่ยอะไรล่ะ
เออกูลืม
เงินกูไหลมันจะไปจ้า
มา มา เออ
ไปเลยไปเลย
ไอ้เหี้ยโมตะไหลไอ้เหี้ยนี่ใครว่าตัวสีแดงพี่ต้อมเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่กู
ไอ้ บีไม่ได้
เอาลงหน้าต่างเลยสิ
หน้าต่างหน้าต่างหน้าต่างเอออุ้ยใครตด
บีออก บีออก
ออกแล้วเนี่ย
มาพี่ต้อมโยน
เร็วๆไปด้วย
อย่าพึ่งดิ
ต้อม หนึ่งสองไป
ไป
หนึ่งสองไขขวางวะเพื่อน
เอา
ขวาควยอะไรเนี่ย
ขวางขวาง
พี่ต้อมมา
เอ้า
ใครมาตั้งกูเนี่ย
อยากช่วยอยากช่วย
หนี
อยากช่วยอยากช่วยช่วยได้
ไปคนเดียวก็ได้ไอ้เหี้ย
พี่ต้อม
จับทำไมกูดึงมันแล้วปล่อยมือสิ ปล่อยมือ
โดนดิ
เอามา
โอ้ย
กูบอกไอ้ปล่อยมือ
เอา
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมาโยน
เพื่อนยกตูดเออยกตูดไปยกตูดมึงเอายกตูดกู
ไป
โอ้สุดยอดว่ะ
มามา มา
เลื่อนโซฟาก่อนเลื่อน
มา
โซฟา
ได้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 
ไป มึงสามคนกูว่าต้องมีคนตายต้องมีคนตายกูบอกเลยต้องมี
เหี้ยแล้ว
ไม่ดี
คนตายแล้วกูไหมเนี่ย
น้ำโม
หลอด
น้ำโมไอ้สัตว์น้ำโม
หลอด
เอ้ยน้ำโม
เฮ้ย
ทั้งไปเรียบร้อยนะโมย
น้ำโม
อะไรวะ
ช่วยหน่อย
เนี่ย
อ๋อพออย่า
ดึงรถมารถมา เฮ้ยมันขวางอ่ะต้องเอา
ต้องโยนต้องโยน
เทิร์นโต๊ะเทิร์นโต๊ะ
แล้ว
ตู้เย็นตู้เย็นตู้เย็นโยน
อะไรเนี่ย
ดึง มึงดู
ช่วยกูโยน
โยนตู้เย็นขึ้นไปบนโต๊ะก่อนโยนตู้เย็นขึ้นไปบนโต๊ะก่อนโยนตู้เย็นขึ้นไปบนโต๊ะก่อนมันขึ้น
บี ไปโยนตู้เย็นก่อน ไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ย
มันต้องโยนของมันตั้งเยอะ
มา
เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ให้มันโยนก่อนให้มันโยนก่อน
นี่เดี๋ยวนะ
เออโยนอุ้ยรถชน
ขยับขยับขยับบี บีบี
เดี๋ยว
เออบี
รถชน
ไปไหนอะ ไปไหนช่วยทางนี้ดิ
หนึ่ง เอาบี บีออกตัว
เอา ไปไหนนะ
ตู้เย็นตู้เย็น เร็วๆรถมาเร็วๆต้นรถมา
โยนไปไหนของเขา
โอ้ย
มันมา
โอ้
รถมา
เอาไป
ย
เร็วๆรถมา
ก่อนเอาไปก่อนเรียบร้อย
โยนรถมารถมาลงก่อน
เอา
เอามาช่วยหน่อยพี่
อ้าว
เดี๋ยว
ตู้เย็นไปอยู่ข้างใน
มา
ตู้เย็นไป
พี่
ตู้เย็น
อยู่
ตามพี่ตามรถมันจะไป
สปอน
โยนโยนโยน
โยนโยน
ดี สวยสวย
ไป
โอเค
ไป
โยนโยน
อันนี้
โยนนะโยนนะโยนนะโยนไอ้เหี้ย
เดี๋ยวพี่ฟังนู้นกัน
เดี๋ยวนะ
ไป
จับฝั่งนู้นจับฝั่งนู้นเออโอเค
โอเค
ขึ้นบนขึ้นข้างบนสิ ถอยหลังทำไมเรา
ไม่กระตุก
มันจะโยนได้ไหมเนี่ย
หนึ่งสองได้โอ้โห
รับได้
เอาไป
เชื่อมือ
ไอ้ โอ้โหสุดยอด
สวย อ้าว
เอาเลย
ไอ้ทีกูเอารถชนมันอ่ะ เรียบร้อย
กระตุกว่ะ กระตุกยับเลยว่ะ
อะไรอ่ะ
เหนื่อย
เมซับโทฟี่
พักแป๊บไปดำน้ำก่อน
เอ้ย
เดี๋ยว เชื่ออะไรเนี่ย
challenge ใหม่เพื่อน
เล่นใหม่เอาถังขยะไปด้วยอย่างเงี้ยเหรอ
เออ จริง
อะไรอ่ะ
ไม่ได้หายกระตุกแล้วมา
อะไรอ่ะ Notch Berry Farm อะไรวะ
ขนไก่ฮะ
ขนแกะหรอ
ขนแกะ ใช่
ไข่ด้วยมั้งน่ะ
ขนแกะ
วันนี้เราจะขึ้นเรือไหมเนี่ยพี่
ไม่รู้ว่ะมึงต้องโหลดนะบีเหี้ย40 กิกนะ
จะดูก่อน
ไอ้ไม้นั่นอะ <laughs> เหยียบแล้วแม่งฟาดหัว
ไม่ได้เหมือนเดิม
ได้ไหม
เฮ้ยได้ละ
ก็ได้ละ
นี่ โกหกกูเหรอ
เออ
เพื่อนมาควายควาย
โอ้โหไอ้
โอ
ควายธนู
เหี้ย้
ควายธนู
กูยอมแพ้
ไอ้เหี้ยจะหิ้วควายไปไงวะเพื่อนโอ้โหดูแม่งวิ่งดิ
โอ้โหไก่แม่งของจริงว่ะ
ไปเพื่อน โอ้เพื่อนตกกู
อุ้ย
เพื่อน
ได้เพื่อนเพื่อนได้มาพยศเพื่อนมาพยศ
ยศเหรอมึงพยศเหรอเดี๋ยวกูจะแดกมึงนะ ไปเพื่อน
ติดไอ้ฟางอ่ะอุ้ยเพื่อน
เฮ้ยเพื่อนมันดีดมึงเหรออ๋อไม่ใช่ไม้
อุ้ย เดี๋ยว
ฟางออกเพื่อนเอาฟางออกกูจับมันไว้แล้ว
ได้เพื่อนได้
อย่าดื้ออย่าดื้ออย่าดื้อลูก
เพื่อนกูติดบั๊ก
อย่าดื้ออย่าดิ้นดิโอ้ย โอ
ได้แล้วเพื่อน
นะ
้ยแม่งเอ้ย
เพื่อน มันพยศมากเลยเพื่อนมันพยศมากเลย
เฮ้ยเอา ตูดตูดจับตูดจับ
เพื่อนมัน
ต่อ
เอา
ไอ้เหี้ยมันตบไม่ได้วะ
ดึงไปดึงไปดึงไปไป
ไปเพื่อน
โอ้ยเอ
เอ้
ย้
ย
ไอ้เฮียนี่เรามาขโมย
กูไปจับไก่ได้หลายตัวเนี่ย
เรามาขโมยวัวกันเหรอ
กูยิปซี่เป็นไงล่ะ
เพื่อนมาพยศมา แล้วอย่างนี้มันก็ออกหมดดิ
เฮ้ยไม่มันเข้าไปแล้วมัน
อ๋อมันนิ่ง
นั่นหรือเปล่า
มีดิ้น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 ข้างในมีดิ้น
มันดิ้นอยู่
เดี๋ยว
เดี๋ยวนะ
บอลเอาฟางออกให้ ไปเคลียร์ก่อนเดี๋ยวบอลเอาฟางออกให้เฮ้ยไก่ไม่ใช่
เพื่อนเอาปางออกมันจะไก่มันจะออก
โอ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันจะอยู่ในนี้มันมีประตูปิดตรงนี้อยู่ ระวังไว้ก็พอ
ไปเอาตัวใหญ่ก่อนเดี๋ยวกูไปเอาตัวใหญ่
<laughs>
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
มีนะมีไม่ได้ทักก็เฉย
ต่อ
แม่ง advance ไปอีกไอ้เหี้ยขนไก่ขนสัตว์ไปแล้ว
ไก่คนไก่
โอ้ยแม่งเหนื่อย
เออ
อุ้ย
เอ้ยควายหลุดควายหลุดควายหลุดอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าดิ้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 น
เหี้ยไหนอ่ะ โอ้เพื่อน หมูในคุ้งในโคกอะไรใช่หมดเลยเพื่อน
เฮ้ยต้องหาอะไรมาขวางอ่ะนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
เหี้ย
อุ้ย
นั่นน่ะ
กูหยิบได้ปะกูหยิบหนีได้ปะเนี่ย
มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อยนี่นี่นี่
อะไรอ๋อ
เอามาบังเอามาบัง
โอ้ย
อุ้ย
ตกกูไปอ่ะ
จริงๆอ่ะอย่าเพิ่งไปนั่นก็ได้เฮ้ยปล่อยมันอยู่ในนี้แหละแต่อย่าเปิดประตูให้มันออกไปอ่ะฝั่งนู้นอ่ะ
โดดเอาโดดได้ปะวะ
เคลียร์ทีละฟากเอาอ่ะเออ
ได้อยู่ อุ้ยกูโดนอีกแก
เอามาขวาง
อย่าเปิดประตูไปฝั่งนู้นมันไม่มีอะไรแล้วนี่หมดแล้ว
โอ้ย
แกะ
อ่ะมันไม่น่าจะดิ้นออกมาได้แล้ว
พี่ต้อมไม่มีแล้วฝั่งนู้นน่ะ มาฝั่งนี้พี่
ใครเพื่อน ไอ้เหี้ย โดดที่โดดโดด ยืนชนทำเหี้ยอะไร
โอ้ยโอ้ย
ไก่น้อยไก่น้อย
โอ้ยลื่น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 
เพื่อนโยนได้นะ
โยนไก่เหรอไอ้ที่จิตใจมึงซามจัดเลยนะกูบอกเลย
เออโยนเลย เพื่อน เพื่อนยกช่วยกูหน่อยเพื่อน
เพื่อนกูติด
เมื่อกี้ใครไป ขังไก่วะเมื่อกี้กูเห็นนะ ตีไก่
ตีไก่เหรอ
ตีไก่
มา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 
หมูหมู
ไป
มันเป็นที่อะไรไก่ไก่นั้นนะ
ติ
โอ้ย
ไม่มีคนเอาตูดหมู
อ๋อ อ๋อ มีปล่อยอย่าอันนี้ของกู ที่รัก
อย่ามาขวางได้ไหมเนี่ย
โอ้ my god
เพื่อนภาพที่กูเห็นเหี้ยมากเลย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เมื่อกี้
เฮ้ยอย่าทิ้งกูกลางคันอย่างนี้
โอ้ย
ภาพที่กูเห็นอย่างเหี้ย
โอ้ yes ที่รัก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อย่าร้องอย่าร้อง
เขามีแต่เย็ดเป็ดอะไม่เย็ดไก่
อย่าร้อง อย่าร้อง
เอามาตูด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  เพื่อนตูด ตูดตูดหมู ตูดหมู
ของด
ดริฟดีริฟดริ
เพื่อน
หน้ายิ้มหมดเลย
ฟดริฟโอ้ย
เอ้ยเอาขวางอ่ะไอ้นี่ขวางอ่ะเพื่อนโยนโยนได้ไหม
มานี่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 
ไม่ใช่มึงไม่ต้องรักกูเพื่อน
เอ้ย
เฮ้ยจะหมดเวลาแล้ว
เอานะ หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
ไม่ครบแล้วครบแล้ว
โยนไปพี่โยนไป
อ้าว
ไอสัตว์ โชคดีทุกคน
ไก่บินไก่บิน
เหี้ย
อุ้ยพอดีเลยเหรอ อ๋อ
เพื่อนมึงเห็นกูขับรถไหมมึงเห็นชีพกูไหม ชีพกูดิ ยี่น้องอย่างน่ารักเลยสัตว์